สวัสดีครับวันนี้จะพามาปลูกอ้อยคั้นน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์สิงคโปร์นะครับเป็นเป็นพันธุ์ที่หวานปานกลางครับไม่ไม่หวานมากนะครับ ตัวนี้พันธุ์อ้อยตัวนี้ผ่านการบ่มมาแล้ว ประมาณห้าคืนนะครับจนรากออกแบบนี้ครับ วันแรกที่เราเอามาเราก็ตัดเป็นปล้องนี้ฮะสองปล้องแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแช่ น้ำยาเร่งรากไว้หนึ่งคืนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปหมกไว้นะครับ หมกแล้วก็รดน้ำนะฮะ ด้วยการเอาสแลนคลุมครับอย่าให้แสงแดดเข้าถึงนะครับ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับ ทิ้งไว้ประมาณห้าวันนะครับก็รดน้ำตลอดนะครับ แล้วรากของอ้อยก็จะเดินแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปปลูกลงดินนะครับ เพื่อความชัวร์ต่อการ งอกฮะ ช่วงนี้ทีมงานก็กำลังสับแปลงนะครับพรวนดินให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเอาปุ๋ยคอกไปลงนะฮะ แล้วก็จะทำการปลูกนะครับ นะครับเดี๋ยวตาครับโชว์ตานะครับตาเอาตาลงข้างนะครับ เอาตาลงข้างๆแบบนี้นะครับอย่าเอาตาหงายขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่ครับแล้วรากเขาก็จะ นี่ครับไหนชี้ให้ดูนะครับตาตัวไหนครับ นี่ครับตาจะอยู่ข้างๆของทั้งสองกล้องนะครับ ร่องเราก็ยกให้พ้นความชื้นนะครับ ยกให้สูงนะครับ
Kenapa?
เพื่อให้พ้นน้ำครับ
Hah? Nonton.